เอามาทำอะไรอ่ะป๋า
บอกก็ดูเนี่ยถังเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะไม่ตรงมันมาทางซ้ายไปหน่อยอ่ะ
มาทางซ้าย
อย่างนี้มันจะเป็นไรไหม
ถังอะไร
เนี่ยถังแก๊สเนี่ยเขาบอกว่ามันถ้าตั้งแบบนี้แล้วเขาบอกว่ามันจะกินโชค
มันจะกินโชค
เออ
แล้วติดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วมันเป็นไรไหม
มันก็ยังไม่เป็นไร
ยังไม่เป็นไรอ้าว
เออ
แล้วใครเขาบอกมา
ช่างเขาไม่รู้ว่าช่างเขาบอกมาเนี่ยบอกเนี่ย มันจะเสียช่วงล่างไง
มีเศษช่วงล่าง
เออ
โอ้โหติดมา10 กว่าปี
10 กว่าปี
โอ้โหรถไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่เป็นไรหรอกมันแบกน้ำหนักได้แล้วดูถังน้ำมันติดตรงไหนถังน้ำมันอะติดตรงกลางป่ะ
อ่า เออมันก็ติดข้างๆเออ
ข้างๆอะแล้วมันไม่เอียงเหรอ ฮะถังน้ำมันไม่เอียงเหรอติดข้างเดียวอะ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เหรอ
เออ
อย่างนี้บอกบริษัทรถโตต้าหรืออะไรก็แต่บอกว่าให้พวงมาลัยให้ตั้งตรงกลาง มันจะได้ไม่เอียงคนขับนั่งไม่ได้นะ
เออ
นั่งไม่ได้ถ้านั่งซ้ายปั๊บเอียงซ้ายนั่งขวาต้องให้นั่งตรงกลางเท่านั้น ให้เขาเลื่อนเบาะไว้ตรงกลางนะ
เออ
ถังน้ำมันเอาไว้ตรงกลางด้วยพวงมาลัยไว้ตรงกลางด้วยพวงมาลัยอ่ะ
เออ
เข้าใจปะ
เออ
เข้าใจยัง
เออเข้าใจแล้วครับ
จริงๆเลย
<laughs> แม่จริงๆเลยติดถังไม่ตรงกลางนะครับติดถังไม่ตรงกลางนะครับมันจะมีปัญหาไหมนะครับโอ้จริงๆอยากจะหัวเราะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดี FC ทุกท่านทุกนายนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างเล็กนะครับช่างเล็กนะครับแม่จริงๆนะเดี๋ยวจะไปลืมหวัดดีเพื่อนไม่ได้นะครับผมที่เป็นคนที่มือไม้อ่อนนะครับมือไม้อ่อนนะครับคุยกับใครก็ต้องมือไม้อ่อนนะเราก็ต้องไหว้เพื่อนสมาชิก YFC นะครับยังไงครับพี่ FC ก็ต้องก็เข้าใจกันนะครับเราเป็นเด็กนะผมยังเป็นเด็กอยู่นะในสายตาเพื่อนๆอยู่นะครับ <laughs> นะครับก็นะครับเจอเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเป็นป๋านะครับรุ่นเก่าแล้วนะคนรุ่นเก่าเก่าแก่นะครับก็รู้จักมาคุ้นกันมานานแกก็ใช้แก๊สมานานแล้วนะก็ใช้แก๊สรถกระติดแก๊สมา10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่10 กว่าปีแต่ไม่ได้ติดที่ผมนะครับติดสมัยก่อนนั้นแกซื้อรถมานะซื้อรถมาแล้วรถแก๊สคันนี้มันติดมาด้วยนะครับมันติดมาด้วยแกก็เลยไม่รู้นะครับว่ารถมันติดแก๊สมาแล้วนะครับแกก็ใช้มา10 กว่าปีแล้วนะครับ <laughs> นะครับมากลัวเจอเพื่อนทักหน่อยเดียวเองนะเจอเพื่อนช่างไม่รู้ใครแกบอกว่าช่างทักมาบอกว่าเนี่ยเอาขึ้นไปขึ้นห้อยดูอะไรต่างๆบอกเนี่ยมันจะเอียงนะถังไม่ตรงกลางมัน center ไม่ตรงนะ <laughs> นะครับมันเบี่ยงซ้ายนิดนึงนะเบี่ยงนี่ต้องเบี่ยงซ้ายแล้วไม่เบี่ยงซ้ายก็ติดท่อเสียเนี่ยเพราะว่ารถอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยคนติดแก๊สเนี่ยเขาไม่อยากดัดแปลงรถเยอะนะครับคือท่อเสียทำไงได้ให้อยู่ที่เดิมได้ให้อยู่เลยนะไม่จำเป็นจะไปยุ่งกับมันนะครับ ต้องไปตัดท่อเสียออกเพื่อให้วางตรงกลาง center นะมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่านิดๆหน่อยๆไม่ค่อยมีผลอะไรหรอกครับเพราะว่าถังแก๊สรู้ว่าหนักเท่าไหร่ครับถังแก๊สอ่ะถังแก๊สที่FC ท่านนี้ใส่มาอยู่ประมาณ48 ลิตรนะครับ48 ลิตร48 ลิตรนะถังเปล่าๆหนักเท่าไหร่ครับ ไม่ถึง10 โลแล้วถังเปล่าๆนะครับหนักประมาณ7-8 โลถังเปล่านะครับ รวมวงรวมวาล์วเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับแต่รวมเนื้อแก๊สไปประมาณ20 โล30 โลประมาณนั้นก็น้ำหนักไม่เกินนะครับไม่เกิน50 โลทั้งถังทั้งแก๊สนะไม่เกิน50 โลนะครับแม่กลัวนะครับ เจอเขาทักบอกว่าเนี่ยติดเงี้ยรถมันจะกินโชคนะครับสงสัยมันจะหิว <laughs> สงสัยรถมันจะหิวก็กินโชคคิดมากไปนะครับคนเรามันอย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับ ไม่งั้นก็พวงมาลัยเขาว่าคนขับศูนย์บริการที่เขาออกมาเขาประกอบรถมาต้องไว้ตรงกลางนะครับนั่งเดี๋ยวไปหมุนพวงมาลัยข้างซ้ายรถมันจะเอียงขวาหรือเปล่าเดินนะครับคนข้างซ้ายไม่นั่งนะครับ วางกระเป๋าของหนักๆต้องไปวาง balance กันหรือเปล่าจริงๆรถมันมีน้ำหนักมันอยู่แล้วครับมันชัวร์ balance มันได้อยู่แล้วคันแค่นั้นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ใช่บรรทุกที5 ตัน10 ตันที่ไหนแค่4 4 50 โลนะครับ power 2ตัวยังมาเผยถ้าหนักมากกันมาเนี่ยครับ power ลำโพงก็ต้องติดตั้งตรงกลางใช่ไหมครับจริงไหมครับถังน้ำมันเอาไว้ตรงกลางใช่ไหมครับนั่นแหละครับประมาณนั้นสังเกตไหมครับเฟืองท้ายสังเกตไหมครับเพื่อนๆดูเฟืองท้ายนะฮะมันยังมีเขาเรียกอะไรอะเฟืองท้ายมันยังไม่ตรงเลยครับมีเพลาสั้นเพลายาวนะครับอีกข้างขวาอีกข้างสั้นทำไมไม่ทำให้ตรงกลางนะครับ นั่นแหละครับก็การคำนวณก็ออกมาอย่างนั้นนะครับต้องคิดอะไรมากมายถังน้ำมันนี่เติมน้ำมันปกติเติมน้ำมันเต็มถังขนาดเท่าไหร่อ่ะ นะครับน้ำมันลิตรเท่าไหร่อ่ะที่เติมทีบางคันเติม 50-60 ลิตรนะครับก็รอเข้าไปเกือบ100 โลเหมือนกันนะถังน้ำมันนะเติมเข้าไปนะครับเยอะๆนะครับไม่เอียงแย่เลยครับแล้วต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังตลอดดีครับนะก็ว่ากันไปเรื่อยไปนะครับประมาณนั้นนะอย่าไปคิดเยอะครับอย่าไปคิดเยอะ ใครทักอะไรเราใช้อยู่ใช้มา10 กว่าปีไม่เป็นไรนะครับมากลัวตอนนี้ <laughs> พอเขาทักหน่อยกลัวเลยแน่จริงๆเลยนั่นแหละครับ ก็ว่ากันไปนะว่ากันไป เคสนี้แกพอดี รถแกใช้น้ำมันไม่ได้นะครับรถใช้น้ำมันไม่ได้พอกดมาเป็นน้ำมันแล้วมันสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติดหรือว่าดับนั่นเองนะครับสตาร์ทตอนเช้าก็ไม่ติดก็เลยโทรมาสอบถามผมบอกให้กดสตาร์ทแก๊สมานะครับ กดสตาร์ทแก๊สมานะมาถึงร้านเราก็อันนี้เราก็พอดีดูให้แกนิดนึงนะครับปรากฏว่าไงครับดูในถังน้ำมันครับในถังน้ำมันนี้แทบจะไม่มีเลยครับเอาไปดูกันนะครับไปดูต่อเลยครับต่อเนื่องนะครับ ก็เลยให้ช่างโด่งนะเปิดถอดถังน้ำมันเอามาดูดูปั๊มน้ำมันดูปั๊มติ๊กอะไรพวกนี้เช็คแล้วนะครับว่าท่อน้ำมันไหลกลับนั้นไม่มีนะครับน้ำมันไหลกลับไม่มีไฟคือหลักการเช็คก็คือเช็คแค่ไฟเนี่ย ไฟจากรีเลย์นะครับรีเลย์ที่วิ่งไปหาปั๊มติ๊กกับมีไหมนะครับ ถ้ามีไฟแล้วก็คือจบแล้วนะครับก็ต้องไปดูที่ปั๊มติ๊กน้ำมันแล้วว่าเสียหรือเปล่า แล้วก็ดูน้ำมันท่อไหลกลับมันจะมีท่อน้ำมันไหลกลับครับ return นั่นเองครับเขาเรียกว่า ไหลกลับไปที่ถังน้ำมันนั่นเองครับพอเราจากเหลือจากหัวฉีดเขาจะดันกลับปั๊มติ๊กดันกลับที่ถังน้ำมันนั่นเองครับ ปรากฏว่าไม่มีฮะไม่มีแล้วไฟมีไฟมาปกติก็เราก็จัดการให้ช่างโด่งนะครับถอดปั๊มติ๊กออกมาแล้วก็จัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่านะปั๊มมีปั๊มติ๊กน้ำมันมีน้ำมันไหมนะครับเดี๋ยวเขาต้องจัดการแก้ไขทีเดียวเลยฮะเพราะว่าตัวนี้อาการนี้ไม่มีตัวตัดปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊กน้ำมันไม่มีเวลาใช้แก๊สนะเรียบร้อยครับใช้แก๊สน้ำมันปั๊มติ๊กก็หมุนวิวผมเคยบอกไปหลายครั้งนะครับเหมือนไดโว่ไม่มีน้ำครับเล่นปล่อยน้ำมันแห้งจะไปเหลือนะครับเราจะไปเหลือได้ยังไงอะนะครับปั๊มติ๊กไม่ได้หยุดเลยหมุนตลอดไดโว่ไม่มีน้ำเป็นไงครับ ไม่ครับไม่ ตอนนี้เราก็จัดการถอดนะครับถอดให้เรียบร้อยก่อนนะครับถอดปั๊มติ๊กออกมานะครับต้องงัดแงะออกมาตัวกิ๊บล็อกมันนะครับกิ๊บล็อกสายน้ำมันนะครับก็ถอดออกมาจากตรงนี้ครับรถอีโนวานะครับอีโนวาถังอยู่ใต้ท้อง นะครับเราก็ต้องถอด ออกมาในพื้นที่ยังโล่งเลยครับถังน้ำมันตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวมาดูนะมาดูถังน้ำมันครับมาดูน้ำมันกันว่าในถังมีน้ำมันไหมนี่ถังตอนนี้ปั๊มติ๊กออกไปเรียบร้อยนะครับดูดิฮะโล่งเลยครับมันมีเหมือนกันนะอยู่ติดก้นถังนะครับต้องเอาผ้าคีริ้วเช็ดถึงจะติดขึ้นมา <laughs> นั่นนะครับไม่มีน้ำมันเลย
ต้องเปิด
จริงๆเลยเนี่ยฮะเดี๋ยวดูครับดูนี่ผมส่งกล้องเข้าไปข้างในนะครับนะ ดูนะครับแต่นี้ไม่มีน้ำมันนะครับสังเกตไหมไฟฉายส่งเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับเนี่ยไม่มีน้ำมันเลยป๋าก็ไปดูดิมีไหม <laughs> นี่นะครับ ไม่มีน้ำมันเลยเห็นไหมฮะไม่เติมน้ำมันแล้วปั๊มติ๊กมันจะอยู่ได้ยังไงจริงๆเลยเนี่ยเพื่อนๆมาดูนะครับดูถังเนี้ย center มันใกล้เคียงสุดแล้วนะครับดู นะครับบอกว่าถังติดมันเซนห่างไป2 เซน3 เซนอย่างเงี้ยมันมีผลอะไรมันจะมีผลอะไร ครับก็อย่าไปคิดเยอะนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะปั๊มติ๊กว่าเสียหรือไม่เสียเรามาดูกันนะครับ เหลืองเลย ปล่อยน้ำมันน้อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็มันหมดอยู่ครั้งหนึ่งไงมันหมดแล้วไฟแดงมันขึ้นไงแล้วก็ไปเติมแล้วก็ไปเติม
แล้วก็ไม่เติมเลย ก็จะไปกดแล้วไม่ขึ้นไม่ต้องอุดรูดิปล่อย เปิดไฟ เนี่ยไม่หมุนนะ
ไม่หมดครับ
เปิดไฟดิ เปิดไฟเข้ามา เนี่ยเปิดไฟได้ครับไม่หมุน นะปั๊มเสียนะป่ะ ลองดึงปลั๊กไฟออกมาดิ เอามาเขี่ยข้างนอกให้ดูดิว่ามีไฟจริงป่ะเดี๋ยวเขาเอาไม่มีไฟอีกเปิดไฟก่อน เขี่ยไกลไกลไกลปั๊มติ๊กน้ำมันเห็นไหมมีไฟนะป่ะนะเห็นป่ะเห็นไฟไหมโอเคนะ นี่ปั๊มติ๊กเสียนะไม่ ชัดเจนนะ ยังบอกว่าช่างเล็กรู้ได้ไงว่า ปั๊มเสียใช่ไหม
อ่า
อย่างนี้รู้จริงไหม
รู้จริง
รู้จริงนะ
ใช่มีความชำนาญ
รู้จริงนะไม่ใช่แต่รู้นะ
<laughs> แต่รู้นะหมา เออ
นี่ช่างโด่งนะตอนนี้ก็เป็น ลูกมือช่างอาร์ตอยู่ตอนนี้กำลังต่อไปก็แซงช่างอาร์ตแล้วเพราะช่างอาร์ตจะไปเลี้ยงลูกแล้ว
เดี๋ยวเป็นช่างใหญ่แทนแล้ว
ช่างใหญ่แล้วเนี่ย
ประกอบปั๊มติ๊กเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปใส่ตัวกล่องตัดปั๊มติ๊กอีกต่างหากนะครับตอนนี้ก็ ลงเรียบร้อยประกอบใส่ตัวตัดปั๊มติ๊กเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครับเพื่อจะเสร็จงาน <laughs> เรียบร้อยไปได้ดี
ช่างอาร์ตกำลังลุยงานกับช่างบิ๊กอยู่
เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าช่างอาร์ตกับช่างบิ๊กกำลังทำอะไรอยู่ อ๋อนี่ครับช่างบิ๊กกำลังจูนอยู่ครับกำลังจูนคอมพิวเตอร์อยู่นี่กำลัง remap ลูกค้าอีกคันหนึ่งอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้ อ่ะโอเคเราไม่อยากกวนครับไม่อยากไปถามเขานะครับก็เดี๋ยวไปสรุปคลิปกันเลยดีกว่า
ครับก็มาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงครับ ขณะนั้นรถที่ใช้แก๊สนะครับหรือใช้น้ำมันก็แล้วแต่อย่าปล่อยน้ำมันต่ำเกินพิกัดนะครับเพราะว่าปั๊มติ๊กจะร้อนนะครับสังเกตไหมว่าเคสเนี่ยน้ำมันไม่มีเลยนะครับติดก้นๆเอาผ้าคีริ้วเช็ดมาบีบอาจจะเจอบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้าปล่อยแห้งเกินไปนี่ก็เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากครับเติมน้ำมันก็ไม่ไปไหนเราก็อยู่ในถังเรานะครับอยู่ในถังเราจะใช้น้ำมันหรือใช้แก๊สอะไรก็พยายามเติมไว้ให้อยู่ระดับสัก 25% เราแบ่งส่วนนะครับแบ่งส่วนถังนึงเนี่ยตีสัก สี่ระดับนะครับก็คือ100% 100% แบ่งมาครึ่งถังก็คือ 50% ถูกไหมครับเหลือสัก 25% ก็ยังโอเคนะครับต้องเข้าใจว่าการทำงานของปั๊มติ๊กเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ย มอเตอร์มันจะร้อนนะครับถ้าน้ำมันน้อยๆถ้าบางคนเนี่ยเติมไว้ทีละร้อยละร้อยเงี้ยนะครับอยู่แค่นี้นะครับนี่คือยกตัวอย่างเป็นปั๊มติ๊กนะแต่นี่คือไฟฉายนะครับไฟฉายแต่ว่าเปรียบเทียบว่าปั๊มติ๊กกับตัวละขนาดนี้ยาวๆเหมือนกันนะครับคราวนี้ตัวข้างบนเนี่ยมันเป็นขดลวดมันร้อนใช่ไหมครับไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยเป็นใบพัดที่จะดูดน้ำมันขึ้นไปและส่งขึ้นไปตัวปั๊มแล้วออกตูดไปเนี่ยวิ่งไปที่รางหัวฉีดประมาณนั้นผ่านกองผ่านอะไรก็ช่างมันเราพูดถึงปั๊มติ๊กนะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นแล้วคนละส่วนกันเพราะนั้นปั๊มติ๊กเนี่ย ถ้ามันหมุนได้นะครับมันก็จะหมุนอยู่ประมาณนี้ถ้าเติมไปร้อยอยู่แค่นี้นะครับน้ำมันอยู่ระดับนี้ถ้ารถวิ่งไม่เท่าไหร่น้ำมันยังกระชอกเปียกมั่งเปียกซ้ายเปียกขวาใช่ไหมมันตัวมันก็ยังช่วยได้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่ากรณีที่จอดติดไฟแดงนานๆนะครับมอเตอร์ที่เราตอนที่เราใช้แก๊สหรือใช้น้ำมันก็แล้วแต่นะครับตัวมันก็จะร้อนนะครับเพราะว่าน้ำมันมันไม่ท่วมเนี่ยมันไม่ถึงมันร้อนจัดเมื่อร้อนช่วงนี้ขดลวดอยู่ช่วงบนนี่นะครับมันก็จะไหม้พอไหม้เสร็จปั๊บมันร้อนจัดมันอาจจะยังไม่ไหม้เลยนะครับแต่ยังพอใช้ได้บ้างแต่ว่าอันนี้ตัวมันร้อนปั๊บ ถ้าเราดับเครื่องหรืออะไรต่างๆพอดับไปปั๊บสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับมันจะล็อกเลยนะครับเพราะว่าตัวปั๊มติ๊กเนี่ยกรอบมันทำด้วยพลาสติกนะครับพลาสติกมันก็จะร้อนแล้วก็ละลายติดทำให้ปั๊มติ๊กเสียปั๊มติ๊กเสียไม่เสียเปล่านะครับท่านเสียตังค์ด้วยนะครับบางครั้งรถไปไม่ได้เลยบางคนสตาร์ทแก๊สไม่เป็นต้องจ้างเขาลากอีกนะครับเพราะนั้นเติมน้ำมันไว้อย่าไปขี้เหนียวครับอย่าไปขี้เหนียวนะครับ <laughs> อย่าไปเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับก็พยายาม ดูน้ำมันกันนิดให้อยู่ประมาณทัก 25% นะครับก็ผมไม่ได้อะไรนะครับท่านเติมเยอะนะครับผมก็ไม่ได้ดีอะไรกับปั๊มผมไม่ได้มีส่วนเอี่ยวกับปั๊มน้ำมันนะครับอันนี้ก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะครับ น้ำมันมันอยู่ในถังไม่เป็นไรหรอกครับถ้าท่านใช้คนเดียวเติมไปเยอะเลยนะครับแต่ถ้าคนอื่นใช้ก็ลำบากนิดนึงใส่ตัวตัดปั๊มติ๊กนะครับกรณีที่มีคนอื่นมาใช้ร่วมเราส่วนใหญ่มันจะใช้อย่างเดียวมันไม่สนใจนะครับรถที่ใช้แก๊สกับน้ำมันเนี่ยมันจะใช้อย่างเดียวไม่สนใจแล้วน้ำมันหมดช่างมันกูใช้แก๊สได้ปั๊มติ๊กไม่นะครับเพราะนั้นถ้าจะ safety ได้ก็คือใส่ตัวตัดปั๊มติ๊กนะครับใส่ตัวตัดปั๊มติ๊กซะเวลาจะเป็นแก๊สเนี่ยให้ปั๊มติ๊กน้ำมันมันหยุดหมุนรักษาระดับมันไว้นะครับรถที่ใช้แก๊สนะแต่มันน้ำมันน้อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าให้มีไว้หน่อยนะไม่ใช่ว่ารถน้ำมันน้อยเวลาสตาร์ทน้อยๆถ้าเวลาเรายังไม่เข้าแก๊สมันก็ร้อนเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าวิ่งไปแล้วมันยังกระชอกได้บ้างนะครับบางคนปล่อยจนแดงแง่เลยเห็นไหมเคสนี้ไหมครับน้ำมันไม่มีเลยแห้งเลยนะครับแห้งเลยต้องเอาผ้าคีริ้วบีบมาเช็ดก้นถังแล้วมาบีบไม่รู้จะมีสักหยดหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ต้องเข้าใจมันด้วยหลักการทำงานมันนะครับมอเตอร์มันตัวยาวๆขดลวดมันอยู่ข้างบนนะครับขดลวดที่สร้างสนามแม่เหล็กให้มอเตอร์หมุนนะขั้วซ้ายขวาบวกลบอะไรก็ว่าไปนะครับข้างหน้ามันจะเป็นใบพัดมันจุ่มมันก็ดูดได้นะครับดูดได้แต่ว่าถ้าปล่อยนานๆมันร้อนจัดมันก็ไหม้นะครับเหมือนไดโว่ไม่มีน้ำผมเคยพูดไปหลายๆครั้งแล้วนะครับก็พยายามเตือนกันนะครับก็ไม่ไหวบางคนใจเย็นนะครับไม่เป็นไรหรอกมีแค่นี้ก็ใช้ได้ใช้ได้มันใช้ได้แต่ว่าคุณจะต้องเสียตังค์นะครับบางทีที่รถใช้น้ำมันป่านต้องลากจ้างเขาลากจ้างสไลด์อะไรต่างๆนานาวุ่นวายนะครับสไลด์ไปไหนครับเอาไปเข้าอู่นะครับไม่ใช่ไปเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันใช้ไม่ได้นะมันพังไปแล้วคุณต้องเปลี่ยนปั๊มนะครับเข้าศูนย์ตัวนึงก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณซื้อข้างนอกไปเจอของที่ไม่ดีหน่อยเก็บไม่ดีคุณใส่ไม่นานก็พังอีกเพราะนั้นทางที่ดีก็ใส่ตัวตัดปั๊มติ๊กไว้นะครับ safety ไว้หน่อยนะครับการใช้รถต้องรู้จักมันนะครับว่าอะไรมันทำงานยังไงนะครับรักษาระดับยังไงมันเป็นยังไงนะถ้าปั๊มติ๊กช็อตไม่ดีลามไปถึงรีเลย์ไหม้นะครับก็ประมาณนั้นฟิวขาดก็ว่ากันไปฮะไม่ต้องวิ่งแล้วคราวนี้จอดเลยครับนั่นแหละครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็ประมาณนั้น นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงอย่าไปคิดมากนะครับรถน้ำหนักรถมันเฉลี่ยได้อยู่แล้วครับบางทีห่างจากซ้ายมาเซนสองเซนเงี้ยระหว่างกลางนะครับถังเนี่ยห่างมาบางทีมันเขามีท่อเสียอยู่หน่อยนึงเขาก็หลบท่อมานิดนึงเงี้ย จากปกติ 100% เนี่ยอาจจะเบี่ยงซ้ายมาสักเหลือสัก95เงี้ยแทนที่จะแบ่ง balance นะ50 50ไม่ใช่อาจจะ50 60อะไรประมาณนั้นนะก็เฉลี่ยกันนิดนึงเพื่อจะเบี่ยงหลบท่อนะครับบางคนบอกเนี่ยไม่ตรงมันจะมีปัญหาไหมมีปัญหาไหมคุณอย่าไปคิดเยอะนะครับไม่งั้นคุณวาง power ตัวคุณก็ต้องวางตรงกลางใช่ไหมครับใช่ไหมฮะคนนั่งก็ต้องบอกเฮ้ยนั่งตรงกลางนะเว้ยนั่งเบาะซ้ายเบาะขวาไม่ได้นะมันใช่เหรอครับมันใช่เหรอครับมันไม่ใช่นะครับ คนขับพวงมาลัยบางคนอ้วนตัวเริ่มเลยตัวมันหนักไป100 โลนั่งขับพวงมาลัยรถไม่ทรุดนะครับโช้คไม่พังหมดนะครับอย่าไปคิดเยอะครับมีหน้าที่เติมน้ำมันเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ให้ดีๆขับขี่ให้ปลอดภัยดีกว่าครับดูแลรถตัวเองดีกว่านะครับไม่จะไปดูขนาดว่าเอ๊ะมันจะเป็นไรไหมมันจะเป็นไรไหมนะครับสังเกตไหมครับว่าเพื่อนๆรถใหม่กับรถเก่าเนี่ยสังเกตไหมเพื่อนๆสังเกตไหมว่า รถใหม่ๆเนี่ยออกมาใหม่ๆป้ายแดงเนี่ยเข้าศูนย์นะ1,000 กิโลแรกต้องเช็คเข้าศูนย์แล้วใช่ไหมครับต้องเช็คศูนย์แล้วนะครับ1,000 กิโลเช็คศูนย์แล้วแล้วต่อไปเป็น10,000 กิโลนะ20,000 กิโลทุก20,000 กิโลต้องเช็คเข้าศูนย์สังเกตไหมครับ ทำไมครับรถใหม่ๆเนี่ยโหดูกันจังเลยจะเป็นไรไหมยังงูนี่ไหมมันจะมีอะไรโชว์ไหมนะครับสังเกตไหมเข้าศูนย์เปลี่ยนใหม่ๆเลยเบรกผ้าเบรกมันสึกเลยเข้าศูนย์มาศูนย์บอกว่า เนี่ยผ้าเบรกเป็นรอยหน่อยแล้วคุณจะเปลี่ยนไหมโอ้เปลี่ยนเลยรถชั้นใหม่เห็นไหมครับคนเราจะสังเกตเนี่ยมันจะเป็นเพราะอะไรนะครับบางคนเห่อนะรถใหม่ขี้หมาหอมอะไรประมาณนั้นเป็นรอยหน่อยก็ไม่ได้นะครับไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแหละทุกอย่างนะครับพอรถเก่าเนี่ยรถเก่าๆข้างๆรถ10 ปี 20 ปีเป็นไงฮะ หลุดจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ไม่เป็นไรขี่ไปก่อน
<laughs> เบรกไม่มีไม่เป็นไรเบรกพระเบรกนี่ยันเหล็กนะครับขี่ดังแกกพอเหยียบเบรกดังแกกแกกไม่เป็นไรเราขี่ได้ไม่เป็นไรไม่กลัวทำไมไม่เอาเข้าศูนย์นะครับรถเก่าจริงน่าเข้าศูนย์เพราะรถใหม่นะครับไม่ดูแลกันรถเก่าไม่ค่อยดูแลขี่กันจนอะไรหลุดเป็นชิ้นๆยังไม่ดูแลเลยนะครับแต่รถใหม่นี่ไม่ได้เราออกมาใหม่ๆมันยังเป็นอะไรที่ไหนรถใหม่ๆมันยังดีๆอยู่เลยครับทุกอย่างมันดีหมดนะครับนะแต่จะเข้าศูนย์เป็นห่วงมันนะครับเป็นศูนย์ก็สบายนะครับเปลี่ยนอย่างเดียวดูแต่ของใหม่น้ำมันเครื่องยังไม่เขอะเลยฮะนั่นแหละครับประมาณนั้นคิดให้เป็นนะครับคิดให้เป็นนะครับถ้าจะเข้าศูนย์ได้บ่อยอ่ะก็เวลาเก่าๆอ่ะพาเข้าศูนย์หน่อยนะครับไม่ใช่ดูแลแต่ของใหม่ของเก่าๆก็ดูนิดนึงนะครับนั่นนะครับใช้ให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่าห่วงแต่ของใหม่อย่างเดียวแล้วพอเก่าแล้วทิ้งนะครับ รถใหม่เสื้อใหม่ขี้ใหม่หมาหอมอะไรประมาณนั้น จริงๆเลยนะครับก็ว่ากันไปนะครับพยายามดูแลกันไว้นะครับรถของท่านก็ความปลอดภัยของท่านก็ต้องมาก่อนนะครับไม่ใช่รถเก่าขี่จนช่วงล่างโช้คจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่บางทีโช้คเหลือ2ตัวโช้ค4ตัวเหลือ2ตัวนะครับก็ยังขี่ได้กูเลงกูเลงไปสังเกตไหมครับไปได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่อันตรายอันตรายนี่ขึ้นอยู่กับคนขับนะครับอันนี้แยกกันนะผมพูดเรื่องรถก่อนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับแต่อันตรายไม่อันตรายสังเกตดูรถใหม่กับรถเก่ารถใหม่อันตรายกว่านะครับเหยียบเข้าไปไม่สนใจแล้วมามี105 106ก็ซัดเข้าไปมั่นใจเกินนะครับขี่ไปเวลาชนนี่ข้ามเกาะไปเลย เป็นไรอ่ะทำไมถึงขับอย่างนี้ ผมรถมันมองไม่เห็นถนนอะไรก็ว่าไปคุณไม่ต้องอ้างครับไม่ต้องอ้างนะครับเพราะนั้นก็ขับขี่ให้ปลอดภัยรถก็อยู่ในสภาพนิดนึงรู้รถเราขนาดไหนเบรกไม่มีคลัตช์ไม่มีก็ไปทำได้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าอ้างว่าเบรกไม่ดีมั่งคลัตช์ไม่ดีมาแล้วก็ขับไปชนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาเดือดร้อนถ้าคุณเป็นอะไรคนเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนี่เลยครับบางคนนี่มีถังดับเพลิงมีอะไรในรถดับไม่เป็นนะครับใช้ไม่เป็นไม่รู้เลยทำยังไงเลยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ยากนะครับบางคนมีถังดับเพลิงอย่างรถบัสเหมือนกันนะครับ ไอ้ที่ปัญหาเรื่องดับเพลิงเห็นนะถือถังวนรอบรถเลยไม่ทำไงไม่มีที่เคาะกระจกนะครับไม่มีที่เคาะกระจกถังไงถังดับเพลิงมีไว้ทำไมครับถังอันเบลอก็ขอบมันเนี่ยขอบถังเหล็กทั้งนั้นเลยทุ่มมาที่ไปที่กระจกก็แตกมาแล้วครับไม่ต้องเอาที่เคาะแล้วครับที่เคาะอันนี้เดียวเองนะครับไม่ต้องเจออะไรได้ใส่เลยนะครับเคาะไปเลยนะครับนั่นแหละก็ต้องดูน็อตไอ้กุญแจถอดลงถอดล้ออะไรก็ใส่เข้าไปมันทุบแตกไปแล้วกระจกไม่ต้องกลัวแล้วครับขอบถังดับเพลิงแตกไหมครับเรียบร้อยครับ เห็นบอกบางคนเห็นแล้วไหมเห็นที่ข่าวผมไม่อยากไปพูดมากนะครับเดี๋ยวก็จะโดนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต้องไปหาถังดับเพลิงถังดับเพลิงอยู่ในรถแล้วก็รู้อยู่แล้วนะดับเพลิงไฟไหม้ดับไม่ได้เราจะออกไม่ได้กลัวจะออกไม่ได้ก็ถังดับเพลิงเคาะไปเลยป้องเดียวนะครับแต่ก็ล่วงไปแล้วนะครับก็ค่อยฉีดเอานั่นแหละประมาณนั้นเอาตัวรอดก่อนนะครับชีวิตเรานั้นต้องสำคัญกว่านะครับรถราเราหาได้เงินทองเราหาได้แต่สำคัญเรื่องชีวิตและก็ทรัพย์สินเรานะครับก็ว่ากันไปทีหลังต้องไล่ตามระดับนะครับอ้าวโอเคครับเอาความรู้ไป กดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างเล็กด้วยนะครับสวัสดีครับ
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
มันเต็มถังเลยก๊อฟดูดิ
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's.